สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป แนะนำโมกที่ผมมีไว้ในสวน เพื่อเตรียมทำ bonsai แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยว่าผมมีพันธุ์อะไรบ้าง ต้นอะไรบ้าง ต้นที่หนึ่ง ลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆรู้ ว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับ ต้นที่สองใบก็จะเรียบ มันกว่า รู้สึกว่าจะออกดอกง่ายกว่า ดอกร่วงไปแล้ว ต้นที่สาม ใบก็จะเล็กเรียว แต่ต้นนี้กิ่งจะเปาะครับ จะใช่โมกเวียดนามหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ต้นที่สี่ ต้นนี้ก็จะคล้ายๆต้นที่สาม แต่ต้นนี้กิ่งจะเปาะครับ ดอกจะเล็ก ดอกจะดกกว่า แต่ต้นนี้ยังไม่ออกดอก ที่ผมเคยเห็นมาดอกจะพวงใหญ่กว่า ใบก็จะคล้ายๆกัน แต่ไม่รู้ว่าต้นโต จะโตต่างกันหรือไม่ ต้นที่ห้า ต้นนี้เกิดจากต้นเพาะเมล็ดครับ ไม่รู้ว่าใบจะแค่นี้หรือยังไม่โต เพราะผมได้เมล็ดมาจึงเพาะ ทั้งหมดนี้เตรียมไว้ทำ bonsai ต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ